แล้วทำไมข้อความสแปมถึงไปรวบรวมจุดนั้นได้ เนื่องด้วย ผู้ใช้ไฟฟ้าชำระค่าไฟฟ้าไม่สำเร็จ 2 เดือนเจ้าหน้าที่จึงจำเป็นต้องเข้าไปถอดมิเตอร์ เห็นแบบนี้เราตกใจไหมครับ ในข้อความ เนื่องด้วยผู้ใช้ไฟฟ้าชำระค่าไฟฟ้าไม่สำเร็จ 2 เดือนเจ้าหน้าที่จึงจำเป็นต้องเข้าไปถอดมิเตอร์ หาก ชำระกรุณาแสดงหลักฐานที่ www อันนี้ก็คือเขาส่งลิงก์มานะครับ ถ้าเรากดเข้าไปเขาก็จะควบคุมโทรศัพท์เราได้เลย เขาจะให้เรายืนยันตัวตนน่ากลัวนะครับ ส่วนอันนี้ก็โฆษณาเว็บการพนันที่เขากำลังจับกันอยู่เนี่ยครับ แล้วก็มีตำรวจระดับนายพลเป็นจำเลยด้วย ก็เป็นเว็บการพนันนะครับ ค่าใหญ่เข้าฟรีแตกเลยเนี่ยครับ ประมาณนี้ เว็บใหม่เว็บใหม่ อันนี้แฟลตจัดส่งไม่สำเร็จกรุณาติดต่อเพื่อยืนยันให้พัสดุจัดส่งอีกรอบ ส่งข้อความมาแบบนี้นะครับแฟลตก็คือปัจจุบันนี้เราก็ซื้อของออนไลน์กันเยอะ ก็จะมีการส่งให้เราโดยมีบริษัทขนส่งพัสดุ เราก็จะรู้จักกันในนามแฟลตบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็จะมีส่งมาแบบนี้ เวลาเราเห็นแล้วเราก็อาจจะกดเข้าไปนะครับเนี่ยครับเพื่อยืนยันให้พัสดุจัดส่งอีกรอบ โดยการกดเข้าไป เหล่านี้เป็นข้อความสแปมทั้งนั้นเลยนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นข้อความสแปม เพราะว่าอย่างนี้นะครับ ผมจะกดมุมซ้ายบนออก ให้ดูนะครับ กดเข้ามา เป็นข้อความปกติจะไม่มีนะครับ จะไม่มีเลย แล้วทำไมข้อความสแปมถึงไปรวบรวมจุดนั้นได้ สิ่งที่ต้องทำคืออย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้คนที่บ้าน ได้เห็นข้อความหลอกลวงเหล่านั้น ในโทรศัพท์ของเขานะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ กดเข้าไปที่กล่องข้อความนะครับ SMS กดเข้าไปที่มุมขวาบนนะครับ ที่เป็นรูปของเรานะครับ รูปคือรูปที่เราใส่ไว้ในอีเมลนะครับ ก็ เราจะเห็นตรงนี้เขียนว่าจดหมายขยะและข้อความที่ถูกบล็อก เห็นไหมครับ ที่ผมเปิดเมื่อกี้นี้ ทำไมถึงไม่มาอยู่นี่ได้ ก็เพราะว่า จะกดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มุมขวาบนนะครับ ตรงรูปภาพ ของอีเมลเรา ข้างล่างนะครับ จะเขียนว่าการตั้งค่า Message กดเข้าไปนะครับ กดคำว่าทั่วไปครับ เลื่อนดูนะครับ ให้เจอคำว่าการป้องกันสแปม กดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ต้องติ๊กมาทางขวามือนะครับ เปิดใช้การป้องกันจดหมายขยะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเขี่ยออกไปได้เลยครับ จดหมายขยะข้อความหลอกลวง ข้อความสแปมต่างๆ จะไม่มาปรากฏอีกแล้วครับ เราก็จะป้องกันคนในครอบครัวของเราไม่ให้หลงเชื่อ โดยการบล็อกหรือปิดกั้น ข้อความสแปมนั้นได้นะครับ ก็ไม่ให้สมาชิกในบ้านเรา ต้องมองเห็นนะครับ เพราะว่าบางท่านก็เชื่อครับ แล้วก็มีเชื่อเยอะเสียหายกันเยอะ แม้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะปิดกั้นไปแล้ว แต่พวกนี้ก็จะเกิดใหม่ครับ ไม่มีที่สิ้นสุด การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันตัวเราเองครับ และอันนี้คือหนึ่งในการช่วยเหลือเพื่อนๆ และคนในครอบครัวได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ